สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ อาหลงตอนนี้ก็รอทานข้าวนะครับ นอน <laughs> ตัวแสบ นอนนะฮะ อาหลงบังอยู่นะฮะ แหม แล้วก็เจอหน้าเลยนะครับ ลุงสวดด้วยนะครับ สาวจ่อยด้วยนะฮะ กระดิกหางดุ้งดิ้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 งนะฮะ โอ้ นอนรอกินข้าวนะครับ แบบนี้นะฮะ ถึงเรียกว่าน่ารักนะฮะ มองใหญ่เลยนะครับ อาเจ้า นอนเป็นคู่กับลุงสวดนะครับ อีกพักหนึ่งถ้าเห็นอาหลงเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนก็จะลุกนะครับ หวงของนะครับ แล้วก็ย่อลงนะครับ ดูนะ โอ้โห เบามากนะ ข้าว จะครบไหมนะ ต้องรอดูนะ เคาะให้อย่างดีนะฮะ เกลี้ยงหนึ่งติ๊บไปแล้วนะครับ อ้าว จ่อยก็ไปแล้วหนึ่งปั้น เจ้าขาวไม่รู้ไปไหนนะครับ น่าจะไปเถียงนะ ตัวเองนะฮะ เถียงยายจ่อยนะครับ ปกติก็จะเห็นไอ้ขาวนะครับ ดูหน้าสวดสิครับ เลย ไม่สน รอกินอย่างเดียว นอนรอนะครับ แล้วก็ย่อส่วน แม่ก็ข้าวใส่น้ำแล้วก็จานให้นะครับ เพราะว่ากินทานข้าวปั้นไม่เป็นนะ ต้องเป็นคำๆ ไปนะครับ จันเจ้านะฮะ อาหลงนะ ทานข้าวปั้น ไม่เคยเห็นนะฮะ ไม่เคยทานข้าวปั้นนะฮะ ส่วนมากก็จะให้แบบนี้นะฮะ กินข้าวปั้นไม่เป็นนะฮะ นอกจากเป็นคำ คำไม่ใหญ่นะฮะ เหมือนเราทานนั่นเองนะฮะ นี่ ดูนะฮะ ดูลักษณะนะครับ ดูไปเรื่อยๆ อีกพักหนึ่งนะฮะ ยิ้มใส่อาหลงนะฮะ
ไปใส่ถาดลงแบบนี้ หืม ถาดไปใส่เมิด
อื้อหือ
เบิ่ง
นะนะนั่น
เออ ไปหานุถาดหา
<laughs> ตันถนนไว้ไม่ให้แม่ไปนะครับ นั่นอย่าทำกัน อย่าดื้อพร้อม เดี๋ยวได้กินทุกตัวแล้วนะ เดี๋ยวแม่สิเอาให้ อ้าว จันเจ้าได้
ลงมาเพื่อน ว่า ลงมาแล้วแม่ แน่
คุณชาย คุณชาย ให้ลง ให้ลงด้วยนะนะ
ลงมานะแม่
อ้าว อ้าย
จอย
กินข้าวบ่นี่ โอ้ย
กันดารนี่ก็ดีเนาะ เอาลงมา จอยกินเมื่อใด โอ้ตกปิ่นโลดบักอันนี้
บุกล้าลงนะครับ เรามาดูฝั่งนี้นะฮะ โอ้ย แซ่บบ่หลง ฮะ หลงลอยบ่ จอย แป๊บเดียวนะครับ อย่าดื้อ อยู่ซื่อๆ น้องก็ดิ้นรนนะฮะ หาข้าวใส่ท้องให้ลูกทานนะครับ เพราะว่าจ่อยท้องแล้วนะครับ ก็ลูกของเขาก็เดี๋ยว ให้เจ้าของเขาเคลียร์กันเองนะครับ เพราะว่า เยอะแล้วนะฮะที่เถียงลุงศรีนะครับ ใครอยากได้ก็ มาเอานะฮะ ถ้าคลอดแล้วจะบอกว่าอยู่ไหนนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้นะฮะ
ตาย โอ้ยตาย
ป๊าด กินเร็วแท้หลง ดูจอมซ่านะครับ โน่น จอยก็รอนะฮะ เต็มถ้วยนะ ให้กินแบบนั้นนะ ถ้าใหญ่เกินก็ จะกินแต่อาหาร เราต้องให้แบบนั้นนะ จันเจ้านะครับ จอยจอย ของอาหลงอันนี้นะ เร็วๆจอยจะกินนะหลง อ๋อวันนี้นะครับ กินข้าวเร็วมากนะเมื่อวานเหลือนะฮะ วันนี้น่าจะหิวนะครับ เคี้ยวปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งนะครับ เลียนะครับ นี่ ล้างจานให้ด้วยนะครับ จอยจอย กินให้หมด นะ ฝั่งนู้นดังนะฮะเพียบเลยนะฮะ อันนั้นไม่ทานนะ ดมนะครับ นะกินนะอย่าไปสนใจกับรถเขา ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะฮะ เจอกันใหม่นะครับที่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ